คำขวัญวันแม่แห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานคำขวัญวันแม่แห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความว่า รักเอ่ยรักแม่ ลูกทดแทนรักแท้ที่แม่ให้ เร่งภาคเพียรทำดีด้วยหัวใจ ประกาศคุณแม่ไว้ในแผ่นดิน